ร่วม
ครับผม
เปิดงานตรุษจีนกับ ICONSIAM
ครับ
อุ้ยเห็นอะไรนะ มองอะไร
โอ้โฮ รู้สึกว่า คือมีความสิริมงคลมากเลยครับตอนนี้ รู้สึกว่าเข้าไปแล้วอิ่มบุญ <laughs> คือตอนนี้จะมีทั้งมี สาม ซุ้มนะครับ ที่เป็น Immersive ที่ทุกคนสามารถเข้าไปแล้วก็สามารถไปทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายรูปได้ ก็จะเป็นห้องกระจกเงา แปด ด้าน ก็คือรับบุญเต็มๆเลย
รับพรเต็มๆเลย
ไม่ว่าจะถ่ายด้านไหนก็คือสะท้อนแน่นอนครับผม จริงๆ แล้วก็จะมีทางโซนฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น จะเป็นโดมที่จะมีคำอวยพรทั้งหมดหลายภาษามากๆ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปดู แล้วก็ข้างหน้านะครับผมก็จะมีตัว sculpture ที่เป็นงานผสมผสานระหว่าง อุ้ยโทษครับ จะมีการผสมผสานระหว่างไทยกับจีนด้วยกันครับ ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ถ้ามาทีเดียวก็น่าจะคุ้มมากๆ แล้วก็เดี๋ยวช่วง week ถัดไปเนี่ยก็จะมีเทพเจ้าทั้งหมด หกสิบ องค์ ที่ถูกเชิญมาณตรงนี้ คือไม่ว่าใครจะเกิดปีไหนก็คือครบรอบแน่นอน เพราะว่าทั้ง หกสิบ องค์เนี่ยแทน สิบสอง นักษัตรกับ ห้า ธาตุของจีน คือครบ หกสิบ ปี คือไม่ว่าใครจะเกิดปีไหนมาก็ไหว้ได้แน่นอน
ครบหมด
ครบหมดเลย
ทีนี้เราได้ขอพรอะไรอย่างไร
หุย
เฮ้ย
อุบอิบไว้ได้ไหมว่าขอ <laughs>
ก็ขอไปแล้ว
ไปขนาดนี้แล้วถ่ายครบทุกซุ้มเลย
อ๋อ <laughs> พอเข้าไปนานมากรู้สึก
เข้าไปนานมากๆอยู่นะ เข้าไปแล้วก็โอ้โห รับพลัง พนมมือทั้งจีนทั้งไทยเลย <laughs> เอาหมดครับผม
เออแล้วตรุษจีนปีนี้เราต้องมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นถูกปะ
แน่นอนก็คือตากะว่าจะแวะมาที่นี่แน่นอนครับผมก็เมื่อกี้ที่เล่าไปคือสายมูสายเฮงเนี่ย คอนเทนต์ครบแน่นอน แล้วก็รวมทั้งอาหารด้วย เพราะว่าทางคุณสุพจน์เนี่ยเขาก็บอกเรียบร้อยแล้วว่าเขาได้เขาเรียกว่าเกณฑ์ร้านอาหารที่อร่อยมากๆของไทยแล้วก็จีนนะครับผมมาที่ ICONSIAM ก็คือมาทีเดียวปุ๊บได้เรื่องเฮงได้อิ่มท้องอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็ได้ชมงานศิลปะด้วยครับผม
เออปังแน่นอนเนาะถ้ามามาที่นี่ที่เดียว
ปังแน่นอน ใช่อิ่มแน่นอน อิ่มท้อง อิ่มใจ
เออ
อิ่มบุญด้วย
เออตรุษจีนบ้านเราล่ะต้องเพิ่มต้องเพิ่มพื้นที่ให้กับคนพิเศษ
คู่มั่นเออ
เอา
คู่มั่นเรานะ
คู่มั่นเราหรือเปล่า
แน่นอนแล้วก็ชวนเขามาด้วยไง <laughs> ชวนมาทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คู่หมั้น
เออ
พี่ไม่มีมีแต่น้อง
เออ
<laughs> ครับ
ครอบครัวก็ใหญ่ขึ้น
ก็ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้นครับผม
เป็นไงบ้างมันมันก็ต้อง
อบอุ่นไหมคะ
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นก็คือเนี่ยไปฮอกไกโดกลับมาหนาวใช่ไหมแต่ว่ามีคนข้างตัวก็อบอุ่นหัวใจ
โอ้
โอ้
ย
ยอันนี้เล่าหรือขิงคะ
เล่าให้ฟัง
ก็คือไม่หนาวเลยฮอกไกโดไม่หนาวเลย
<laughs> หนาวอยู่ดี <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวเยอะ
อ๋อ
<laughs> ครับ
เป็นเป็นทริปสานสั่งเอาเขาเรียกอะไรสาน สำคัญในครอบครัวหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็เหมือนพาเขาได้มา เรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของเราด้วยทั้งพ่อแม่ครับน้องด้วยครับผม
เป็นไงบ้างมัน
happy มากๆเลย
มัน happy ยังไงครับ
เนี่ยเพิ่งกลับมาทำงานวันที่สองเอง อยากกลับไปเที่ยวอีกแล้ว
เออ เอา คุณพี่
จริงๆตั้งใจอยากไปเที่ยวหรือว่าอยากจะอยู่กับเขาตลอดเวลาคะ
<laughs> ก็ทั้งสองอย่างครับ ปกติก็ได้อยู่ด้วยกันก็ดีมากๆแล้ว
เออ
ได้ไปเที่ยวด้วยกันก็ดีมากขึ้นอีกเลย
แล้วฮอกไกโดหวานไหม
หวาน
เออ
ขนมอร่อย
คู่เราล่ะ
<laughs> คุณเราก็หวานเหมือนกัน happy
ก็คือ ชนะขนมที่ญี่ปุ่นไปหมดเลย
ชนะขนมแน่นอนครับผม
เออ
ทีนี้จะตัดขาแล้ว <laughs>
เออ จริงๆจริงๆทริปนี้ใครเป็นคนแบบเป็นคนเป็นหัวเรือนำคะ
ดีเริ่ม
คือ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 ตอนแรกครับผมกะว่าเคยคุยกันว่าอยากจะไปสกีที่ฮอกไกโดช่วงต้นปีครับ แต่ว่าทีนี้น้องสาวผมท้อง แล้วก็เลยเป็นเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จะเคอร์ฟิวแล้ว คือห้ามไปไหนแล้ว
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าก็ไปด้วยกันทีเดียวเลยครับผมก็พาน้องสาวไปด้วย แล้วก็แฟนน้องสาวแล้วก็ปามาผมไปด้วยครับ
ครอบครัวใหญ่ขึ้นน่ะ
ก็ครัวใหญ่ขึ้น ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นเหมือนกัน กินเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
ไม่เคยน้ำหนักเยอะเท่านี้มาก่อน
ก็เป็นธรรมดาไงกินเออ
คนมีความสุข
อ๋อ ก็เลยกินเยอะเงี้ยเหรอ
ใช่ความสุขมันล้นออกปาก
ก็กลับ
ปะ
ออกหู
<laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องออกกำลังกายเพิ่มแหละ
เออ
<laughs> อาจจะออกเยอะไปหน่อย
เอ
<laughs> ครับ
เออ
อ
แล้วปีนี้ก็งานเขาเยอะด้วย
ใช่ครับผมปีนี้ก็ ยังรับงานแสดงอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คุยเรื่องหนังอยู่เหมือนกัน ก็จะมีหนังเรื่องหน้าครับ แล้วก็เรื่องงานอื่นๆ หลากหลายรวมทั้งธุรกิจด้วยที่กำลังจะเริ่มเข้ามาเริ่มเปิดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาที่จะถึงนี้ก็วันเกิด
นะ
ก็เลยจะมีแฟนมีตวันเกิดที่จัดเป็นประจำทุกปีครับผมก็เรียนเชิญทุกๆคนด้วยนะครับ
อ่า
โปรเจกต์ส่วนตัว
ใช่เปิดขายบัตรเร็วๆนี้
อืม
มันเป็นธีมงานมันต้องเป็นแนวไหนคะเพราะเราเติบโตขึ้นทุกวัน
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ เพราะว่าเราจัดมาหลายปีแล้วเหมือนกัน กลัวธีมงานซ้ำ
อ่า
ปีนี้ก็เลยคิดหนักมากๆว่าจะเป็นธีมไหนอะไรยังไงแล้วก็
งานแต่งดีไหม
เออเป็น feel งานแต่งไหมแบบลองดูว่าเอออะไร
ธีมงานแต่งเลยเหรอ
เออ
เออลองดูไหมลองดูไหม
เอาเดี๋ยวเราค่อยไปงานแต่งอีกรอบ
เออ
เออ
<laughs>
เผื่อแบบว่าเอ้ยแฟนคลับอยากร่วมอะไรเงี้ย
เออ
อยากร่วมใช่ไหม
เออ
เอาไหมเป็นเป็นเป็น feel แบบงานแต่งย่อมๆเพื่อให้แฟนคลับได้มามีส่วนร่วม
เป็นงานแต่งย้อมหรอ ยังไงดีอ่ะเดี๋ยวขอไปคิด
เออ
feasibility ก่อนนะ
อ่ะลอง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 
<laughs>
อ่าฮะ
ครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับผม
อือฮึ
แสดงว่ายังไม่ได้คิดเรื่องธีมอะไร
ก็ก็ตัวโปสเตอร์ปล่อยไปแล้วเมื่อวานครับผม ส่วนเรื่องเรื่องธีมเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้แล้วกันว่าอยากจะชวนทุกๆคนเนี่ยแต่งตัวในธีมไหนมาร่วมงานแฟนมีตกันดี เพราะว่าทุกๆปีก็มีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ชอบมากๆคือการ จัดประกวดการแต่งตัว
อ่า
แล้วก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆที่ชนะด้วยครับผม
แต่ปีนี้ของใครคงมีกรรมการเพิ่มเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่ากรรมการจะโหดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เออ
หรอ
เออ
เออ
ต้องชวนเขาไปเพิ่มไหม
อ่ะอุบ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 ไปก่อนแล้วกันว่าว่ามี guest แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไหน
เออ
อ๋ออ๋อ
บ้าง
เออ
อ๋อ
ของขวัญล่ะคะปีนี้อยากได้เป็นแบบไหนดีคะเผื่อแบบมีป่าเป
ของขวัญวันเกิด
เออ
ของขวัญวันเกิดหรอก็บ้านพร้อมที่ดินแล้วกัน
ว้ายตายแล้ว
ไม่ใช่ <laughs>
กะแต่คือสบายเลย
ก็สบายเลยจริงๆทีเดียวจบ
<laughs>
ก็ก็คิดว่าได้ใช้เวลาร่วมกันก็ดีมากๆแล้วครับผม
เป็นไงเข้ากับป๊าป๊ามาม้า
โอ้ happy มากๆ ก็เป็นปีที่สองแล้วที่ที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวผมครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วก็เหมือนที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับครอบครัวเขาเหมือนกันครับหลายรอบแล้วเหมือนกัน
เป็นไงบ้างมัน
รีรีวิวหน่อย
รีวิวหน่อยพอสองครั้งแล้วสถานะมันต่างกันเนาะ
สนุกมากๆครับ
เอาถ้าพูดตรงๆรอบล่าสุดก็คือเราก็คือคู่หมั้นกันแล้ว
ใช่ก็คือคือรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยทั้งของผมแล้วก็ของเขาด้วยที่เหมือนเหมือนอ้ารับ ผมพูดถูกปะเนี่ยอ้ารับ <laughs> เหมือนอ้าอ้า
ได้ครับ
อ้าแขน
ต้อน
แขนรับ
รับ
อาแกนรับ
อีกคนนึงครับ
เออ
เออ
ผมเข้าไปในครอบครัวเราไม่ว่าจะไป ทานข้าวด้วยกันในชีวิตประจำวัน หรือว่าไปทริปต่างๆเนี่ยก็ดูแลเราทั้งสองคนอย่างดีก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับผม
เออบ้านไหนเขาฝากฝังอะไรกันยังไงบ้างไหม
โอ้โหก็ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเอาไปแล้วไม่ไม่รับคืนแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
ทั้งสองบ้านเลยเหรอ
<laughs> ทั้งสองบ้านเลย
เออ
เออเอาไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ก็ดีมากๆขอบคุณครับผม
แต่ตอนนี้ก็คือรับงานยาวๆก็ไม่มีทริปไปเที่ยวไหนกันแล้วใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ก็ก็มาชดใช้หนี้ชดใช้หนี้ก่อน <laughs> ชดใช้กรรมที่ก่อไว้ก็คือไปเที่ยวเยอะเกินอะไรเงี้ยครับผมก็รับงานรัวๆครับผมติดต่อมาได้เลย แฟนมีด้วย
แล้วแผนชีวิตแผนชีวิตหลังจากที่งานงานเยอะๆในช่วงนี้ล่ะ
<laughs>
มันจะมีอะไรแบบ
ก็ในในในช่วงปีที่ผ่านมาครับผมก็มีทั้งละคร แล้วก็ซีรีส์อีกสองเรื่อง แล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่จะรอ on air คิดว่าภายในปีนี้แหละครับทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันรวมทั้งเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะรับเพิ่มเข้ามา ก็อยากจะฝากติดตามด้วยรวมทั้งเพลงที่เพิ่งปล่อยไปช่วงตุลาก็ชื่อ Absence ครับเป็นเพลงที่ใช้ขอตุลแต่งงาน ก็ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ
แต่ว่าเพลงนี้ก็จะมีโอกาสไปอยู่ในงานแต่งงานของใครหลายๆคน
เอา ใช่ฝากด้วยนะ ใช้ได้เลย ลิขสิทธิ์ค่อยว่ากัน <laughs> ไม่ใช่
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
ครับผมก็เอาไปใช้ได้เลยครับผมแล้วก็
ICONSIAM ขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุในการรับชมการแสดงระบำ
เดี๋ยวตัวเพลงเนี่ยจะกลับมาทำ เร็วๆนี้ด้วยครับ
อย่างซีรีส์คู่อาจจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
สายน้ำ ณบริเวณที่กำหนด
ก็
เพื่อป้องกันความเสียหายทรัพย์สินของท่าน
ช่วงปีที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะมากครับแต่ว่าคิดว่ายังเป็นโอกาสที่ไม่เหมาะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนปีนี้ก็ยัง
Dear valued customers, before the show from the iconic multimedia water feature starts,
คิดว่าทั้งสองคนก็จะโฟกัสไปที่เรื่อง การทำธุรกิจด้วย ของเขาก็จะเป็นหลัก มากๆเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยครับผมก็ยังไม่แน่ใจก็
please stay away from the fountain and stand in the area specified by our staff to prevent damage caused by water to your
ก็คิด ว่า คาดหวังแล้ว กันบทที่เหมาะสม กับเราทั้งสอง คนครับ
แสดงว่าตุลก็ยังไม่กลับมาง่าย
personal belongings.
ก็ยังยังครับก็ยังโฟกัสเรื่องธุรกิจอยู่
Thank you for your cooperation.
ๆแล้วห่วงหรือเปล่า
亲爱的顾客朋友，
ไม่ไม่นี่แบบถ้าบทดีก็ยินดีมากๆ
推进演奏时不要
อ๋
เลย
排污水湿，
อ
请您保持与喷泉表演的距离，
ได้แต่ว่าก็ปีนี้ก็มีงาน
在指定的区域观看表演。
ออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่เต็มๆ
谢谢您的
ใช่
เนาะ
合作。
ก็มีให้ติดตามได้แน่นอนครับผมก็เร็วๆนี้ไม่แน่ใจก็มีมีมีเรื่องหนึ่งตอนแรกจะ on air ช่วงพฤศจิกาที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงนั้นบวชอยู่ <laughs> ก็ทีมก็น่ารักมากๆก็เหมือนเลื่อนให้อะไรเงี้ยครับผม ก็น่าจะได้ชมน่าจะช่วงมีนาเมษายนนี้เรื่อง Homeroom ยี่สิบเก้า ตัวประกัน ก็เป็นรีเมคของญี่ปุ่นครับ ชื่อฮิรังิโฮมรูมครับผม
กลับมาทวงบัลลังก์
กลับมาทวงบัลลังก์เหรอ
ความ ความฮอต
<laughs> ก็ครับผมพร้อมครับ <laughs> ทำไมเสียงอ่อยๆ
เออ โอเคพรุ่งนี้ก็ออกงานอีกนะคะ
<laughs> พรุ่งนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเตาะต่อ
จริง
ไปต่อต่อค่ะ
พรุ่งนี้เออ
ได้เลย
งานคู่พรุ่งนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณครับทุกคน
ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ <laughs>